สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับได้ยินเสียงไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินเสียงไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ เด็กทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ได้ยินเสียงไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคต่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับดูครับ คนนอนหมดแล้ว ไปยังไงดี ออกไปเดินเล่นแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวผมผมแกะรั้วก่อน ผมขอแกะรั้วแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอไปเดินเล่น เดินเล่นเดินเล่นเดินเล่น โอ๊ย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  ทุกคนมีแมวด้วย เห็นไหม แมวแมว แมวแมว แมวเยอะมาก แมวแมว แมว ไปไปไป อืม แมวจรทั้งนั้น แมวอยู่นู่น สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ ยามดึกครับผม นี่คือป้ายอะไร ทุกคน ป้ายคลื่นยักษ์สึนามิ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยามดึกครับผมเดินเล่นแถวบ้าน โอเคต่อครับผม แวะไปดูไลฟ์ตัวเองมา ดูครับมืดมาก เห็นดาวไหม ไม่เห็นเลยไหมเห็นแต่ต้นมะพร้าว เห็นไหม ซูมได้ไหม ซูมไม่ได้ซูมได้นิดนึง โอเค อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผม จะมาไลฟ์บ่อยๆฮะ คิดถึงทุกคนครับผม ผมแปะลิงก์ donate ไว้แล้วนะฮะก็สนับสนุนได้นะฮะ พอไปซื้อคอมใหม่เหมือนกัน จ่ายค่าเน็ต นะครับก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ เช็ดกล้องก่อน หรือจะไปตัวเซเว่น ไหม ไลฟ์แบบไลฟ์แบบไอโชสปีด มีแมวด้วย มีแมวต้องมีโอ แมวแถวบ้าน ดูตัวหนึ่งตัวใหญ่ ซูมซูมโอ้เป็นน้อยอะ นี่แมวใช่ไหม นี่คือป้ายป้ายป้าย ป้ายสื่อความหมายครับคลื่นยักษ์สึนามินะฮะ ผมอยู่สตูลนะครับผม อยู่ฝั่งอันดามันนะครับอยู่ใต้สุดติดกับมาเลเซียฮะ แต่บางคนรู้จักเกาะลิเป๊ะนะครับใครรู้ใครรู้จักเกาะลิเป๊ะก็คือจังหวัดสตูลนั่นแหละนะครับผมอยู่ใกล้กัน นะครับ โอเค นะครับผมไม่เห็นคอมเมนต์ด้านล่างนะเพราะว่าอันนี้เป็น แอปกล้องนะครับผมเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งเป็น live live real live เรียกว่า IRL ใครเคยเห็นที่พี่เปาไลฟ์บ้างครับนี่ประมาณนั้นแหละไลฟ์ครับ ไอ้จุกครับ <laughs> นะครับนั่นแหละครับผมลองไลฟ์เล่นๆแถวบ้านดู แมวแมวแมว แมวแมว ไปไหนดีอะไลฟ์ เดี๋ยวผมสัญญาณกลัวสัญญาณหลุดอย่างเดียวเนี่ย สัญญาณ Wi-Fi ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าส่งเป็น thank you super thank you ได้นะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆแถวบ้านนะ นี่ครับ เห็นดาวแล้วนี้ แต่ในกล้องไม่เห็นนะ นี่แสงไฟ นะครับ ใครยังไม่นอนฝากกดไลค์ด้วยครับผม แต่อย่ามาไลฟ์บ่อยๆอะช่วงค่ำคืน เดี๋ยวเดินไลฟ์เดินเที่ยวครับผมแถวบ้าน นะครับ ฝากด้วย นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไป นี่ อันนี้เป็นเลนส์วาย ซูมใกล้ นี่ อันนี้เลนส์อะไรอะระยะใกล้ระยะไกล ดู อยู่กับแมวนี่แหละ <laughs> แมวล้วนๆแมวล้วนๆแมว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 เขานอนหมดแล้วผมยังเดินเล่นอยู่ นะครับ เห็นไหมมันสั่นไหมอะกล้องอะ ผมเดินไล่ดู ได้อยู่นะ ต้องพาขาตั้งอะ หรือมี gimbal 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 เขาจะ gimbal ใช่ไหม gimbal gimbal นะครับ นี่ประมาณนี้ขาดอย่างเดียวนี่ไมค์ครับผม ไมค์ปกเสื้อนะไมค์บลูทูธ สนับสนุนได้นะครับผม ดูตาจะปิดแล้วตอนนี้ โหยี่สิบสามนาฬิกาเนี่ยห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วนะครับ โอเคฮะ โอเค มาแล้ว <laughs> มาแล้วไปเดินเล่นกัน ดู หน้าอย่างมันอะอากาศร้อนมาก เข้ามาแล้ว เทสรอบสองรอบแรกไม่มีเสียงครับผม <laughs> แมวอยากขึ้นบ้าน แมวปิ๊ ไม่ไม่ แมวอยากขึ้นบ้านไม่มีไม่ ไปไป แมวจะขึ้นบ้าน ดูครับไม่มีแสงไฟ นะครับ บรรยากาศเงียบเหงามาก เขานอนหมดแล้วไป ไปไป อย่าเข้าบ้านเนี่ยไม่ให้เข้าบ้านไป เดี๋ยวแม่เข้าบ้านเว้ย คู่แฝดคู่แฝด โอเค ประมาณนี้นะครับ ไลน์นี้ I R L ใช่ไหม R I L R I A R I L หรือเปล่า Real Life ใช่ ดู ตา ขอบตาไปแล้วตอนนี้ นะครับ ไลฟ์ท่องเที่ยวสบายเลยนะฮะถ้ามีเน็ต ฝากด้วยทุกคนนะครับ สนับสนุนค่าเน็ตหน่อย ออนแล้ว นะครับ ไลฟ์ครั้งแรกครับผมไลฟ์อ่ะ นะครับ ฝันดีครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยฮะ test รอบสองนะฮะ ด้วยไลฟ์ IRL ไว้เจอกัน ไลฟ์หน้า คืออะไรตกใจหมด จบด้วยแมวไหม <laughs> จบด้วยแมว นี่แมว นี่กล้องหน้าไหม โคตรกว้างเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและไลฟ์ต่างๆนะ ไว้เจอกัน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ไปบ๊ายบายฝันดีครับทุกคน ฝันดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน จบด้วย ดาว เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นเลย เดี๋ยวไว้มาไลฟ์บรรยากาศยามค่ำให้ดูนะครับ รอมีเน็ตก่อน <laughs> นะครับ ไป จบด้วยป้ายสื่อความหมาย ตอนนี้ภาคใต้ก็ไหวบ่อยเหลือเกินนะฮะ ก็ติดตามข่าวอยู่นะฮะ บาย บ๊ายบาย